ท่านท่านนิพนธ์นะ
เอ่อท่านประธานที่เคารพครับ ผมนิพนธ์ วิสิษฐยุทธศาสตร์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ เอ่อท่านประธานครับ หลายหลายเรื่องนี่นะที่เกิดขึ้นในสภาผู้แทนราษฎร ผมต้องเรียนว่า ต้องมีการปรับปรุงเป็นครั้งใหญ่ ทั้งระบบงานของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร นะครับ ที่ผ่านมานั้นถ้าเราเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยเทียบกับ ทางวุฒิสภาเขาไม่ได้ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเขาทำงานเป็นระบบ แม้แต่การที่จะให้ความช่วยเหลือหรือบริการสมาชิกเนี่ย หลายๆอย่างนะครับ และสำคัญที่สุดก็คือว่า <coughs> ในเรื่องถ้ามี สอนในทางทุจริตเนี่ย ท่านจะปล่อยเฉยอย่างนี้ไม่ได้ ต้องสอบสวนความจริงมาให้ได้ครับว่ามีการทุจริตจริงหรือไม่ เพราะถ้าหากว่าในสภาเรามีที่พฤติกรรมอย่างนี้เนี่ย ผมว่าเป็นการเสียหายแก่สภาจริงนะครับ เรื่องนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด ต้องมีการสอบสวนให้ได้ว่ามีการทุจริตจริงหรือไม่ ถ้ามีการทุจริตจริงก็ต้องลงโทษอย่างหนักนะครับไม่ไว้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมถือว่ามีความสำคัญที่สุด และอีกประการหนึ่งครับว่า คือเรื่องอาหารในสภานี้ไม่ใช่ผมเป็นคนช่างรับประทานนะครับ ไปทานที่ข้างล่างไปซื้อ แทบทุกวันที่มีการประชุม แต่ทราบมาเนี่ยรายการอาหารต่อหัวเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่อาหารที่ ตรงๆครับ มันไร้มาตรฐาน ถ้าเทียบกับทางวุฒิสภา นะครับ หลายหลายอย่างเนี่ยทุกท่านเนี่ยผมเชื่อว่าที่รับประทานเนี่ยก็เพราะว่าไม่มีทางที่จะไปแล้วเราก็ไม่อยากออกไปข้างนอกเสียเวลาในการประชุม นะครับเพราะนั้นอยากจะฝากว่า ทางท่านประธานเนี่ย จะมอบให้ใครก็ได้ครับท่านรองประธานท่านใดหนึ่งมาดูแลเรื่องอย่างนี้ด้วย แล้วก็เป็นที่ครหาครับว่า มีหัวคิวมีอะไรอยู่ในการที่ใครจะเข้ามา ตั้ง ทำอาหารในนี้ อันนี้ เราไม่อยากให้เกิดขึ้นในสภาแห่งนี้เลย สภาแห่งนี้ควรจะโปร่งใสที่สุด เป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดครับของหน่วยงานอื่นๆของประเทศไทยขอบคุณครับ